สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยครับ เดี๋ยวมาสุ่มกันต่อกับจี้ปืนหมัด ราชาที่ถูกนเรเทศนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้ดูผมใน stream นะครับ ก็ไปรอชมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีคลิปแหละนะ มันคงไม่อัพให้นะครับ แต่ว่า ในคลิปนั้นผมสุ่ม 2,300 เพชรนะครับ ได้ จี้ตามจำนวนนี้นะครับ ผมแหมเสียดายผมไปถลุงแรกไอ้นี่ ทำให้เสีย A บวกไปฟรี ชิ้นหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าระหว่างทางน่าจะ ได้คืนอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปสุ่มกันต่อนะ มีในระบบ iPhone เนี่ย 8,900 นะครับ สุ่มต่อเลยนะครับ อย่ารีรอนะครับ เดี๋ยวผมไม่ขาย ลืมขายจี้เลย เคลียร์ช่องสักครู่หนึ่งนะ เขาว่า A บวกยากนะครับ อีเวนต์นี้ แต่ผมรู้สึกว่า S ผมเนี่ยยากกว่านะ ขออภัยถ้ามีเสียงลมเข้าไปในคลิปนะครับ ผมเปิด มัดลมจ่อไว้นะครับ เอสไม่ออกเลยว่ะ เอสไม่ออกเลยนะจ๊ะ เอามาแล้ว โอ้โห แต่ไม่ใช่จี้ที่เราต้องการนะครับ แม่ เปิดลัคกี้ก่อน เนี่ย A บวกผมว่าผมได้เรื่อยๆว่ะ คงไม่แลกแล้วนะครับ ผมเก็บ A บวกไว้ดีกว่า GS เพื่อน GS อะเฮือ ถ้าไม่ปิดนี่กรี๊ดเลยนะเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่ปิดที่กรี๊ดแน่นอนนะครับ อายา ไม่ออกเลยครับ เฮ้ย กดมา1,000 กว่าแล้วนะ โอ้โห GS ไม่ออกเลยครับ ปืนหมัดเพชรครบแล้ว ครบไปแล้วจี้หนึ่งนะครับ คือถ้าจะปิด2จี้ต้อง A บวก7ชิ้นน่ะ คราวนี้ลุ้นจี้หลักแล้ว ราชาเนรเทศ เพราะว่าผมเองก็ไม่มีปืนหมัดเพชรนะ มาหน่อย โอ้โห อย่าให้หมดตัวเลยครับ อย่าให้หมดตัวเลยครับ A บวกมาอีกแล้ว1ชิ้น แลกไปนะครับ 2ชิ้นเลยด้วยซ้ำ A บวกจะครบแล้วจะครบ กลายว่า A บวกอีเวนต์ผมเนี่ย รหัสผมเนี่ยง่ายกว่าชาวบ้านเขานะครับ คนอื่น A บวกยากนะครับ แต่ผม S ยากว่ะ บ้าบอ เฮ้ย มึงจะเอาเพชรผมหมดเลยเหรอเนี่ย ไม่ออกเลยครับ โอ้โห ไม่ใช่ปืนนี้ ไม่ใช่ปืนหมัดนำโชคอันนี้ หมัดราชา โอ้โห ไม่ใช่ โดนล็อกแล้วครับ กดไป 2,200 ไม่ใช่สิ 3,200 แล้วเนี่ย เอส อันแรกยังไม่ออกเลยนะครับ เนี่ย เอสเนี้ยยังไม่ออกเลยหมัดราชาเนี่ย ราชา โอราชา เออ มาแล้วเว้ย อีกชิ้นเดียวครับ ชิ้นเดียวครับ คุณจะเป็นไทยแล้วครับ มันต้องมาแล้วแหละ มา มันไม่ออกเว้ย ชิ้นเดียวครับ อีกชิ้นเดียวครับ อือหือ มา ไม่ออก มาหรือยัง โอ้โห ยังเงียบอยู่ 3,900ครับ 3,900 3,900ได้ GS ชิ้นหนึ่ง ผมแลกไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน ปืนหมัดเพชรเนี่ย แลกไปก่อนแล้วกัน แลกไปก่อนแล้วกัน มา ไอตั๋วเกาะล้างอะยากนะ ไอตั๋วนี้ก็ไม่ออกนะ แหมพอบอกไม่ออกออกเลยนะ มายังนิ่งยังนิ่ง โอ้โหนึกว่าใช่ ให้มากับคำว่าใช่ มันคนละจี้ครับเพื่อน เอาปืนหมัดนี้ดิ เอาอันนี้เอาอันนี้ค่อยขออันนี้อันเดียว อันเดียวอันเดียว ไปไปมาจะ 7,000 นะครับจะ 7,000 แล้ว โอ้โหคนอื่นเขาปิดกัน 2-3 พัน โอ้โหไม่ออกเลยว่ะ เอื้อ พอบอกไม่ออกแม่งออกใหญ่เลยอันนี้ หาแลกสักชิ้นหนึ่งไป ปืนหมัดจรวด มันใช้4ชิ้นเนาะ โอเค มาโอ้โหไม่ออกเลยว่ะ เฮ้ยนึกว่าใช่ แผนที่ขุมทรัพย์ โอ้โห หมดครับ อีเวนต์นี้ผมหมด มาหน่อยโอ้ อาย โอ้โหยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ครับ โอ้ยังไม่ใช่ไอ้เหี้ย มึงจะล็อกกูไปถึงไหนเนี่ย โอ้โหหมด ยังเป็นหมูทองอยู่ คนอื่นหา A บวกยากของกูหาไอ้นี่ยากครับ เอา เอสยากครับชิบหาย แลกอีกชิ้นหนึ่งดิ ปืนหมัดจรวดล็อกอยู่แค่นี้แหละ โอ้ยไม่ออกเลยว่ะ เดี๋ยวผมขอขายจี้ก่อน โอ้โหยังไม่ใช่เชี่ย ปืนหมัดในประเทศอ่ะโอ้โห โอ้ยตาย แม่งเอาเพชรกูหมดแน่เลยว่ะ8,000แล้วนะ โอ้โห ผมไม่ได้ปิดอีเวนต์จี้นานขนาดนี้มานานแล้วนะ เยอะมากนะครับ ไปแล้ว เพชรกูบินไปหมดแล้ว ปิดแล้วเว้ย เท่าไหร่วะน่ะ มาสุ่มในคลิปนี้อีก 6,300 6,300 รวมของเก่าเป็น อีก 2,300 ก็เป็น โอ้โห 8,600 เลยเหรอ กูปิด2จี้ 8,600 บ้าไปแล้ว โอ้โห โอเค ก็เดี๋ยวผมต้องไป ทำให้มันเป็นยามเย็น <laughs> ผมต้องไปซื้อไอ้นี่นะ จี้ยามเย็นนะครับ เนี่ย ยามเย็นเอสในหน้าร้านค้าจำกัดนะครับ อีก 8-9 บาทก็ เพื่อแลกเป็นแบ็คนะครับ เป็นปืนหมัดแบ็คนะ เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นนะครับ อ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจกันนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าจี้นี้ทำงานยังไงครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ